สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันกับดาบหน้าอีกคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ดาบหน้ามีเรื่องสิมาบอกให้ฟัง อ่าวิธีการผสมปุ๋ยใส่เองเนาะครับเนาะดาบหน้าใส่อยู่ในสวนทุเรียนของดาบหน้า อ่าส่วนใหญ่ดาบหน้าจะผสมใส่ใส่เองนะครับซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมใส่เอง อ่ามันจะได้เนื้อ เนื้อหลายเนาะครับเนาะมันจะได้เนื้อ ของปุ๋ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกากของมันคือจะเป็นฟิลเลอร์เป็น อ่าขี้ดินเหนียวแล้วก็เป็นทรายอย่างนี้เนาะครับเนาะส่วนผสมของเขาครับให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ อ่าดาบหน้าสิมาบอกให้ฟัง การประสบปัญหาของดาบหน้าในการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ตั้งแต่ก่อนนั้น ดาบหน้านั่นแต่สมัยปลูกทุเรียนใหม่ๆเนาะครับเนาะ ดาบหน้าก็ใส่สูตรอ่ายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่ามันประสบปัญหาสิไหม อ่าพอสิเข้าหน้าหนาวนั่น มันเฮ็ดให้ใบทุเรียนแก่ อ่ามันโลนไหมครับช่วงที่มันจะรัดรัดใบอ่อนเนาะครับเนาะมันเฮ็ดให้ อ่า ใบแก่มันโลนครับ ดาบหน้าก็หาแนวทางว่ามันเป็นหยังเป็นกับปุ๋ยบ่ ดาบหน้าก็เลยเปลี่ยนใหม่ อ่า เปลี่ยนมาใส่สูตร อ่าสิบห้าสิบห้า ก็ใส่ไป สักพักหนึ่งก็ประสบปัญหาอีกครับ ประสบปัญหาดินแข็งดินเป็นด่าน กอผึกสีขาวๆไหมครับ แล้วก็ เฮ็ดให้ทุเรียนขาด สารอาหารไหมครับธาตุจุลธาตุ ขาดแมกนีเซียมสังกะสีขาดธาตุเหล็กเนี่ยครับ ดาบหน้าก็หาวิธีการรักษาครับ ตอนแรกใส่สูตรสิบห้าอ่าสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยดาบหน้าแก้ปัญหาแบบนี้ครับ ช่วงเพิ่นกำลังรัดใบอ่อนนี่พยายามเติมปุ๋ยให้เพิ่นเลยครับ เติมปุ๋ยให้ไว เพื่อเพิ่นบ่ให้เพิ่นขาดสารอาหารเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่วง อ่าถ้าสูตรสิบห้า สิบห้าเนี่ยเนาะ เวลาเราใส่ไปสักพักหนึ่งก็ให้ใส่ไดโนไมต์เนาะครับเนาะ ใส่ไดโนไมต์หว่าน หว่านลงไปเพื่อเพื่อให้เพิ่นไป สลายธาตุฟอสฟอรัสเนาะครับเนาะที่เฮ็ดให้เป็นเป็นแข็งเนาะเพราะว่าทุเรียนมันใส่บ่หมด เพื่อให้เลยเฮ็ดให้จับจับเป็นผึกเนาะครับเนาะ พอใส่ไดโนไมต์หว่านปุ๊บนะเพิ่นก็สิได้ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเนาะครับเนาะให้ให้ทุเรียนมัน อ่า ให้ให้รากทุเรียนมันดูดอาหารได้เนาะครับเนาะ บาดนี้ดาบหน้าก็เลยมาเห็นงานวิจัยของ ของสถาบันที่เพิ่น เชื่อถือได้ครับเพิ่นบอกว่า อ่า สูตรปุ๋ยที่ ที่ใส่กับทุเรียนที่ที่ดีที่สุดเนาะที่ที่ทุเรียนจะดึงเอาไปใส่ ใส่ได้หมดแต่แต่บ่ได้ขาดธาตุอาหารอิหยังเลยนะครับเนาะ คือสูตรอ่า สิบห้า ห้า ยี่สิบเนาะครับเนาะสูตรนี้ครับ ที่จะต้องใส่ในในในทุเรียนเนาะครับเนาะ ดาบนาก็ได้ไปซื้อแม่ปุ๋ยมา ต้องผสมเองครับ ผสมเองก็ก็เอาเอาไว้ใส่ ดาบนาก็บ่ได้ประสบปัญหาหยังครับ ก็ใส่ดี ทุเรียนก็บ่ได้ขาด อ่า จุลธาตุครับแล้วก็ประสบปัญหาเรื่อง ทุเรียนน้อยสลับใบก็บ่บ่บ่มีครับ อ่าแต่ว่าดาบนาก็ใส่จุลธาตุอ่าเสริมน้ำอยู่ครับ อ่าเสริมน้ำแนวเพื่อ เพื่อให้เขา งามขึ้นนะครับเนาะ อ่า ดาบนาผสมปุ๋ยใส่เอง อ่าในงานของวิจัยเพิ่นบอกว่า อ่า ในใบทุเรียนเนี่ย อ่าธาตุอาหารเนี่ยอยู่ในใบนี่จะมีไนโตรเจนประมาณ สองจุดสี่ศูนย์ เนาะครับเนาะ แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด ฟอสฟอรัสอยู่ประมาณ สามจุดศูนย์ เนาะครับเนาะ ก็แสดงว่าธาตุโพแทสเซียมเนี่ย ในทุเรียนเนี่ยเพิ่นเอาไปใส่หน่อยแต่ว่าก็ขาดไว้เนาะครับเนาะเพิ่นเอาไปใส่หน่อยก็มู ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดคือดาบหน้าว่าทั้งแรกกัน อ่าเฮ็ดให้ทุเรียนมันขาดสารอาหารเนาะครับเนาะขาดธาตุไอ้ฟอสฟอรัสเนาะครับเนาะ พอ เฮาใส่ปุ๋ยให้เขาว่าท่านเนี่ย มันจะเป็นมักเป็นช่วงหน้าจะเข้าหน้าหนาวนี่แหละครับ มันจะเฮ็ดให้มันสละใบได้ครับ สละใบแก่มันเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาเติมธาตุอาหารเข้าไปได้แล้วเนี่ยเขาสิบ่ดึงธาตุอาหารจากใบแก่ออกมาหมดเนาะครับ อ่า เขาก็จะยังยังใบเขาก็จะยังอยู่เนาะครับเนาะ ทีนี้อ่า พอสูตรสิบห้า สิบห้าเนี่ยเนาะครับเนาะ พอโพแทสเซียมเพิ่นใส่หน่อยเนาะครับเนาะพอเพิ่นใส่แค่ ศูนย์จุดห้าแปด นึงเนาะครับเนาะ พอเขาใส่สิบห้า สิบห้าไปเรื่อยๆเนี่ย อ่าทุเรียนเพิ่นสิดึงไนโตรเจนไปใส่หลายเนาะครับเนาะซึ่งดึงธาตุไอ้ ฟอสฟอรัสเนี่ยไปใส่หลายแต่มันจะโพแทสเซียมเนี่ยใส่หน่อยที่นี่พอเขาเติมสิบห้า สิบห้า มันใส่บ่หมดไหมครับ มันเฮ็ดให้ดินมันเป็นจับกันเป็นก้อนแล้วก็ เป็นผึกสีขาวเวลาเรารดน้ำเนาะครับเนาะเวลามันแห้งมาเราสิสังเกตเห็นได้เนาะครับเนาะแต่ก็เฮ็ดให้ดินเรามันเป็นเป็นกรด อ่า ก็แนวทางแก้ไขก็คือดาบหน้าวานนะครับก็ใส่ไดโนไมต์วานเนาะครับเนาะ เพื่ออ่า ไอ้ให้มัน ไปสลายก้อน ก้อนของไอ้ อ่าฟอสฟอรัสไอ้โพแทสเซียมเนาะครับเนาะที่มันเกาะกันเป็นขาวๆนั่นนะครับ ให้มันสลายแตกตัวแล้วก็ ให้มันปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้รากของทุเรียนเฮาดึงเอาไปใส่ได้เนาะครับเนาะ อ่า ต่อมาดาบหน้าก็ได้ใส่นี่นะครับ ใส่สูตรอ่า สิบห้า ห้า ยี่สิบเนี่ยครับ ก็ใส่มาจนถึงคุมื้อนี้ ก็บ่ ก็บ่มีปัญหาหยังดีเด้ครับก็ใส่ดีครับ เอ่อแต่ว่าดาบหน้าอยากบอกให้เพื่อนๆพอเฮาใส่อ่าไดนาไมต์จนค่า พี เอช เฮาเป็น เป็นกลางแล้วครับเนาะ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ย ให้เฮาหยุดไดนาไมต์เนาะครับเนาะ ดาบหน้าเนี่ยใส่ปีละสองเที่ย ไดนาไมต์ครับใส่ปีละสองเที่ยเฮ็ดให้ อ่าดินมันเป็นกลางเฮ็ดให้พืชเฮาดูดอาหารได้ดีเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาวัดค่าดินเท่าไหร่แล้วว่ามันเป็นกลางแล้วก็ให้ใส่ใส่ยิปซัมนะครับเนาะใส่ยิปซัมหว่านหว่านมันก็สิมี อ่าธาตุอาหารคล้ายๆกันกับอ่าไดโนไมต์แหละครับจะมีพวกแมงกานีสแมกนีเซียมพวกสังกะสีเนี่ยมันครับล่ะแต่ว่ามันจะบ่ เอ่อบ่บ่ไปกดธาตุอื่นเนาะครับเนาะแต่ว่าคันเฮาใส่ไดโนไมต์ไปหลายๆเนี่ยมันเฮ็ดให้พวกไดโนไมต์เนี่ย ไปกดธาตุอื่นไว้อาจจะ ต้นไม้เนี่ยจะ ดึงอาหารใส่บ่พอนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันสูตรนะครับสูตรที่ดาบหน้าใส่ในผสมนะครับซื้อแม่ปุ๋ยมานะครับเนาะ อ่าดาบหน้านี่ใส่ไนโตรเจนอยู่ประมาณนั้น ยี่สิบเก้ากิโลนะครับเนาะ อ่าใส่โพแทสเซียมเนี่ยอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดกิโลนะครับ แล้วก็ธาตุฟอสฟอรัสธาตุธาตุเคเนี่ยใส่อยู่ประมาณ อ่าสามสิบสี่กิโลนะครับเนาะ พอผสมเข้ากัน ได้แล้วเราค่อยเอาไปหว่านเนาะครับเนาะ อ่ามันสิเฮ็ดให้ว่าอ่าเนื้อปุ๋ยเฮาสิได้หลายเนาะครับเนาะเพราะมันเป็นแม่ปุ๋ยนะครับมันสิมีมันสิบ่มีส่วนประกอบของฟิลเลอร์พวกดินเหนียวหยังหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นเป็นแม่ปุ๋ย อ่าแต่ว่าถ้าซื้อมาจากร้านเนี่ยเป็นสูตรที่สำเร็จของเขามาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ บ่ค่อยได้ปุ๋ยเนื้อปุ๋ยหลายเนาะครับเนาะมันสิได้พวกส่วนผสมของ พวกอ่าฟิลเลอร์พวกหยังหลายเนาะครับเนาะ อ่า ดาบหน้าก็ใส่ จนทุกมื้อนี่ก็ยังใช้ดีอยู่ครับ บ่ประสบปัญหาเรื่องว่ากรดเป็นกรดเป็นด่างเป็นหยังนะครับเนาะ อ่าต้นไม้ก็งามดีแต่ว่าอย่าลืมจุลธาตุนะครับเนาะเราต้องเพิ่มจุลธาตุให้ไปนำแหน่ เพื่ออ่าเฮ็ดให้พืชเราแข็งแรงเนาะครับเนาะ ดาบหน้าก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับอยากมาบอกให้ฟังหลายอย่างอยู่ครับแต่ว่า อ่าก็เดี๋ยวสิลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ดาบหน้าก็บ่ได้อยู่สวนของ อ่าบอนสี ก็เลย ลงให้พี่น้องบอกให้พี่น้องฟังว่าการใส่ปุ๋ยแบบใดซึ่งใส่ได้ดีนะในทุเรียนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ยาวแน่แหละครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้าแล้วนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ